เจ้าของเก่านะคะเขาดูแลไว้ดีมากเลยค่ะรถสภาพใหม่กริบและอีกทั้งพลาสติกข้างบนยังไม่แกะออกเลยนะคะบรรจุของได้เยอะมากเลยค่ะกว้างขนาดนี้มานั่งด้วยกันสิคะ สวัสดีค่ะพลอย พี พี เค ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอรถยนต์ Mazda BT ห้าสิบ Pro สองจุดสอง Double Cab Hi-Racer ปี สองพันสิบสาม เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ เรามาดูภายนอกกันก่อนนะคะ ไฟหน้าขาวใสใหม่กริบมีไฟตัดหมอกไปในตัว ยางและล้อแม็กใหม่ด้วยค่ะ มาดูภายในกันนะคะ มาดูภายในแล้วนะคะหืมใหม่มากจริงๆค่ะ รถคันนี้นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ มีวิทยุมีปุ่มปรับให้หลายแบบเลยนะคะ แถมอีกทั้งยังกว้างสะดวกสบายเลยค่ะ เจ้าของเก่านะคะ เขาดูแลไว้ดีมากเลยค่ะ รถสภาพใหม่กริบเบาะไม่มีแตกค่ะ เบาะหนังยังดีค่ะ และอีกทั้งพลาสติกข้างบนยังไม่แกะออกเลยนะคะ เรามาดูเบาะด้านหลังกันดีกว่าค่ะ เบาะด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ ขนาดพลอยเข้าไปยังเหลือพื้นที่เหลือๆเลยค่ะ ด้านหลังรถนะคะ บรรจุของได้เยอะมากเลยค่ะ สายบรรทุกต้องไม่พลาดนะคะ ราคารถคันนี้นะคะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ มีดอกเบี้ยพิเศษค่ะ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลูกค้าคนไหนที่เครดิตดีนะคะ สามารถฟรีดาวน์ไปได้เลยค่ะ เอารถศูนย์บาทเท่านั้นเลยค่ะ สนใจติดต่อพลอยได้เลยนะคะ ศูนย์เก้าห้า สามแปดสอง ห้าห้าศูนย์หก ค่ะ